ไปรู้จักกับ 5 ต้นไม้มงคลดูดทรัพย์เรียกเงินเข้าบ้านกันค่ะ ไม่เพียงแค่สวยงามนะคะ แต่ยังเต็มไปด้วยพลังบวกที่ช่วยดึงดูดโชคลาภให้คุณ และคนในบ้านอีกด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีต้นอะไรบ้างค่ะ แล้วปลูกแบบไหนดูแลยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกกันเลยค่ะ ต้นนี้เราเรียกเขาว่าต้นรวยไม่เลิกค่ะ คนไทยในสมัยโบราณเนี่ยเชื่อว่าต้นว่านรวยไม่เลิกค่ะ เป็นต้นไม้มงคลที่มีพลังงานสูงมาก มีความเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งต่อบ้านและผู้ปลูก จะช่วยเสริมโชคลาภในเรื่องของเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหมือนชื่อเลย ยิ่งถ้าต้นว่านรวยไม่เลิกนะคะ ถ้าใครปลูกแล้วออกดอกเนี่ย ก็จะถือว่าโชคดีมากๆ ซึ่งต้นนี้นะคะ ถ้าบำรุงดูแลไม่ดีเนี่ย ดอกมันจะค่อนข้างออกยากนั่นเอง ถ้าใครดูแลดีเนี่ย แล้วดอกออกเขาก็จะถือว่ามีความโชคดีในด้านการเงินนั่นเองค่ะ ท่านใดทำธุรกิจอยู่หรือทำมาค้าขายอยู่นะคะ แนะนำให้ปลูกไว้หน้าร้านนะคะ ตัวนี้จะดีมากๆเลย ต้นว่านรวยไม่เลิกนะคะ วิธีดูแลเนี่ย ดูแลค่อนข้างง่ายมาก เพราะถือว่าเป็นต้นไม้ที่ เรียกว่าทนแล้วก็ถึกมากๆค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลยนะคะ แล้วก็มือใหม่หัดปลูก เป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่อยากจะแนะนำให้ปลูกนะคะ ต้นนี้เป็นตำนานของการเริ่มปลูกต้นไม้มงคลของป้อมเช่นกันค่ะ เป็นต้นไม้ที่ทำให้เกิดช่องนี้ละค่ะ ช่องป้อมชวนปลูกนี่แหละนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ต้นเดียวที่เราซื้อแล้วซื้ออีกเนี่ย ต้นอะไรก็ตายหมด แต่ต้นเนี้ยไม่ตายนะคะ ยังอยู่กับเราจนถึงวันที่เราพร้อมที่จะดูแลต้นไม้ได้อย่างเต็มที่นะคะ ต้นนี้นะคะไม่ต้องการน้ำเยอะ แล้วก็ทนแรงได้ดีเลยค่ะ เห็นได้จากการที่ต้นไม้ต้นอื่นตายแล้วแต่เขายังไม่ตายนะคะ ยังเหลือต้นเดียวค่ะ ที่เป็นประเภทต้นไม้ที่ผมซื้อไม้ประดับมาที่หัดเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ แค่สัปดาห์นึงอ่ะรดน้ำ 1-2 ครั้งก็พอค่ะ เขาอยู่ได้ค่ะ แล้วดินที่จะใช้ในการปลูกเขานะคะ เน้นเลยค่ะ ให้เป็นดินร่วนปนทรายได้ยิ่งดีนะคะ ก็คือให้มันมีการระบายน้ำได้ดีนั่นเองค่ะ เขาสามารถอยู่ได้ทั้งในร่มก็อยู่ได้ หรือแสงเยอะก็อยู่ได้ หรือแสงน้อยเลยค่ะ ก็รอดค่ะ อยู่ได้ ฉะนั้นทนและถึกแบบนี้มือใหม่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ มงคลด้วยปลูกง่ายด้วยนะคะ แนะนำเลยนะคะ ส่วนในการจัดวางแล้วก็เสริมพลังในด้านของความมงคลนะคะ แนะนำค่ะ ให้วางต้นว่านรวยไม่เลิกเนี่ยค่ะ จัดอยู่ในมุมห้องรับแขกนะคะ ในบ้านเขาก็สามารถอยู่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็บริเวณหน้าบ้านนะคะ โต๊ะทำงานหรือในจุดที่เป็นร้านค้ามุม ออฟฟิศต่างๆนะคะ เราสามารถวางเขาได้ทุกจุด เนื่องจากอะไรคะ เขาอยู่ได้ทุกสภาพแสงนะคะ จึงค่อนข้างที่จะเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มงคลด้วย พลังงานดีด้วย ปลูกง่ายด้วยนะคะ แนะนำค่ะต้นนี้ค่ะ นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล มีความเป็นโชคลาภนะคะ เข้ามาสู่บ้านและธุรกิจของคุณ แนะนำค่ะ ต้นต่อมานะคะ ต้นยางอินเดียค่ะ ถือว่าเป็นลูกรักนะคะสำหรับสายมินิมอล ต้นยางอินเดียวางตรงไหนก็ดูเลิศค่ะ ดูมุมมันดูแบบเท่ๆชิคๆคูลๆเนี่ย แถมยังมีความเป็นมงคลด้วยนะคะ เพราะในด้านความเชื่อในเรื่องของต้นยางอินเดียเนี่ย มันไม่ใช่แค่สวยงามนะคะ ในลักษณะของใบจะมีความเงาวาวนะคะ บ่งบอกถึงความเจริญงอกงามนะคะ แล้วก็ในด้านของความเชื่อที่เขาปลูกกันเนี่ย ความเงาเนี่ยแหละค่ะ ยิ่งจะทำให้พลังงานในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ต้นไม้มงคลที่มีความใบมันเงาวาวเนี่ยนะคะ เขาก็จะเรียกว่าดูดทรัพย์นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้จุดที่วางไว้เนี่ยค่ะ ในด้านของพลังงานที่ดีนะคะ ต้นไม้ที่มีความมันวาวเนี่ยค่ะ สามารถที่จะช่วยทำให้พลังงานตรงจุดนั้นดีไม่ติดขัดนั่นเองนะคะ ในด้านของการดูแลค่ะ ต้นยางอินเดียเนี่ย ต้องบอกนิดนึงว่าขอสภาพแสงนิดนึงนะคะ คือแบบถ้าไม่มีแดดเอาซะเลยเนี่ยไม่ได้หรือไม่มีแสงถึงซะเลยไม่ได้ค่ะ เขาจะยืดนะคะ แล้วช่วงลำต้นเขาอะค่ะ มันจะไม่เป็นพุ่มเป็นฟอร์ม ฉะนั้นแล้วเนี่ย ในจุดบริเวณที่ปลูกเป็นไม้มงคลประเภทที่เราแบบสามารถที่จะวางเอาไว้ด้านนอกก็ได้นะคะ ข้างนอกเลยโดนแดดตรงๆเลยก็ได้นะคะ หรือจะวางไว้บริเวณร่มลำไรแสงปานกลางได้อยู่ค่ะ แต่สภาพที่ไม่มีแสงเลยอันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเขาจะยืดเขาจะโน้มหาแสงแล้วฟอร์มต้นเขาอะค่ะ มันจะไม่สวย แต่ถ้าแดดแรงเกินไปก็ไม่แนะนำนะคะ ถ้าเป็นต้นที่ยังแบบไม่ได้โตหรือแข็งแรงมากค่ะ เดี๋ยวใบเขาจะไหม้เปล่าๆนะคะ ตรงนี้ก็คือจัด ให้อยู่ในสภาพแสงที่เหมาะสม แล้วก็ต้องดูตามไซส์ของต้นเขาด้วยนะคะ ต้นนี้เนี่ยไม่ชอบน้ำขังเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาที่รดน้ำอะค่ะ ต้องแน่ใจแล้วก็ให้ชัวร์เลยนะคะว่าดินในกระถางเนี่ยมันแห้งนะคะ เราค่อยไปรดน้ำเขา แล้วก็สิ่งที่สำคัญในด้านของ ความเป็นพลังงานดีๆอะค่ะในด้านของความมงคลก็คือแนะนำค่ะให้ใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยเช็ดใบให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็อย่าให้ฝุ่นเขาเกาะใบมากใบที่เงางามตรงนี้ค่ะจะทำให้เขาเนี่ยพลังงานดีในด้านของความเป็นมงคลแหละแล้วก็ในเรื่องของการสังเคราะห์แสงของเขาจะดีด้วยเพราะถ้าใบเขาฝุ่นเยอะเกินไปอะค่ะไม่ดีค่ะ ไม่ดีนะคะไม่ดีทั้งตัวเขาเองก็จะไม่เจริญเติบโตหรือเจริญเติบโตช้าแล้วก็ ฟอกอากาศได้ช้าได้น้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วแถมยังแบบไม่มงคลด้วยนะคะก็แนะนำค่ะผ้าชุบน้ำค่ะแล้วก็เช็ดใบให้เงาเลยนะคะ เคล็ดลับในการจัดวางค่ะแนะนำให้วางในมุมที่สงบของบ้านหรือออฟฟิศหรือร้านค้านะคะที่เราอะค่ะต้องการวางเขาไว้นะคะความสวยตรงนี้ความโดดเด่นตรงนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของพลังงานและมุมต่างๆในการที่เราจัดวางเขาไว้นะคะในมุมที่สงบเนี่ยเอาต้นนี้ไปวางมันจะดูดีขึ้นมากๆเลยนะคะลองดูค่ะเป็นอีกต้นไม้หนึ่งที่ไม่ต้องการการเอาใจใส่เยอะมากนะคะการลดน้ำเนี่ยแค่อาทิตย์ละครั้ง2ครั้งก็พอแล้วเขาไม่ได้ชอบดินแบบแฉะชื้นมากนะคะแนะนำนะคะต้นนี้ค่ะต้นยางอินเดียค่ะ พลูด่างนะคะในเมืองนอกอ่ะเขาจะเรียกว่า money plants นะคะในเมืองนอกเขาก็มีต้นไม้มงคลนะคะมีความเชื่อพอสมควร นะคะแล้วก็ในความเชื่อตรงนี้ก็ส่งต่อมาถึงเอเชียบ้านเราด้วยนะคะทางเมืองนอกเขาก็มีความเชื่อประเภทเดียวกันเนี่ยแหละค่ะว่าต้นไม้เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเขาสามารถดูดซับพลังงานที่ไม่ดีออกไปได้ซึ่งตัวพลูด่างเนี่ยนะคะโดยความหมายเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองความสุขการอยู่เย็นเป็นสุขในบ้าน ด้วยคุณสมบัติเขาด้วยถ้าได้พูดถึงในทางวิทยาศาสตร์เขาช่วยดูดซับ สารพิษนะคะประเภท ที่เป็นเกี่ยวกับฟอร์มาลดีไฮด์อะไรต่างๆพวกประเภทแบบผนัง สีที่ทาผนังบ้านหรืออากาศที่ไม่ดีเนี่ยเขาสามารถฟอกอากาศได้ในด้านของความเชื่อด้านมงคลเขาก็จะบอกว่าดูดซับพลังงานที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นสิ่งที่อัปมงคลชั่วร้ายออกไปจากบ้านนำพามาซึ่งความสุขความเจริญความสดชื่นเข้ามาแทนที่ด้วยความที่ทางวิทยาศาสตร์เขาคือไม้ฟอกอากาศชั้นดีนั่นเองแล้วก็ราคาถูกทุกคนไม่แพงค่ะแล้วก็ดูแลง่ายเชื่อว่าถ้าเราเลือกต้นไม้ต้นนี้มาปลูกในบ้านหน้าบ้านก็ดีค่ะก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีในเรื่องของการฟอกอากาศภายในบ้านด้วยนะคะ ในการดูแลพลูด่างเป็นต้นไม้ที่ ทนค่ะเลี้ยงง่ายไม่ว่าเราจะปลูกในดินนะคะหรือในน้ำเราก็สามารถปลูกเขาได้ สภาพแสงอยู่ได้ทุกแบบไม่ว่าเขาจะวางเขาไว้ในห้องน้ำวางไว้ในห้องครัวนะคะห้องนอนก็สามารถวางไว้ได้นะคะการดูแลก็คือไม่ต้องดูแลอะไรเขาเยอะมากเลยน้ำเนี่ยถ้าเป็นแบบปลูกแบบน้ำเราก็แค่เปลี่ยนน้ำทุกสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ ตัวรากเขาเน่านั่นเอง ถ้าใครปลูกในดินหรือในวัสดุปลูกนะคะ ก็หมั่นดูแลความชื้นดีๆ เพราะว่าเขาชอบชื้นนะคะ แต่ไม่ชอบแฉะนะคะ ตัวนี้ถึงแม้ว่าเราจะเอาไปปลูกในน้ำอะค่ะ หลายคนก็คือ รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมต้นไม้ต้นเนี้ยปลูกในน้ำได้ แต่พอเอาลงไปเครื่องปลูกแล้วกลับกลายเป็นว่าไม่ชอบแฉะเกินไป ไม่ชอบชื้นเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าในตัวของวัสดุปลูกกับปลูกน้ำไปเลยเนี่ย มันจะคนละอย่างกันนะคะ ถ้าเราปลูกในวัสดุปลูกตัววัสดุปลูกอะค่ะ มันก็จะแบบเก็บความชื้นอมความชื้นใช่ไหมคะ ตรงนั้น แต่ตัวน้ำไปเลยอะค่ะ ซึ่งไม่มีวัสดุปลูก ไม่มีดิน ไม่มีอะไรมาผสมนะคะ ความอบความชื้นอะมันจะมีความต่างกันอยู่แล้ว ดังนั้นถึงแม้จะเป็นพลูด่างเราปลูกในน้ำได้ แต่พอเวลาเราลดน้ำเนี่ยก็ใช่ว่าเราจะต้องลดจน ลดทุกวันลดเช้าลดเย็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะเน่าได้นะคะ ความอบความร้อนอ่ะมันมีอยู่ในเครื่องปลูกอยู่แล้ว ซึ่งไม่เหมือนกับเราเอาไปปักไว้ในน้ำเลย แบบนั้นมันก็ถึงจะปักไว้ในน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะดูแลนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำเนี่ยหากเป็นภาชนะที่แสงสามารถเข้าได้มันก็จะเกิดตะไคร่น้ำใช่ไหมคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนน้ำนะคะ ทุกสัปดาห์หรือดูสภาพน้ำว่ามันมีความขุ่นความเข้มมากขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนให้เขา ในจุดที่เป็นการจัดวางแนะนำนะคะ ให้วางพลูด่าง ไว้ในบริเวณผนังบ้าน หรือขอบหน้าต่างที่มีแสงเข้า ทั้งนี้ทั้งนั้นในด้านความเป็นมงคลก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายพลังงานดีๆ ดึงดูดความสุขเข้ามานะคะ นอกจากนี้ก็วางไว้บนโต๊ะทำงานได้ค่ะ ช่วยลดความเครียดแล้วก็เพิ่มพลังงานดีๆในการทำงานนะคะ เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถดูแล เราได้นะคะ ในบ้านเราบางทีมันมีฝุ่นเยอะมี อากาศที่ไม่ดีนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการฟอกอากาศด้วยนะคะ ราคาไม่แพง ปลูกง่าย ดูแลง่าย มือใหม่ ไม่มีเวลาก็สามารถเลือกต้นไม้ต้นนี้เลี้ยงได้ค่ะ ต้นต่อไปค่ะ ต้นกวักมรกตค่ะ ต้นนี้นะคะ ตลอดกาลในเรื่องของการเป็นไม้มงคล ดูดซับโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมานะคะ กวักมรกตเนี่ยแหละค่ะ ใบเงา วาว สวยนะคะ ด้วยลักษณะของ ความเจริญเติบโตภายในต้นของเขาเนี่ย ลำต้นอวบใช่ไหมคะ ใบเงาสวยนะ ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นไม้แห่งความโชคดีทุกประเทศทั่วโลกเลย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ากวัก จึงมีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่าต้นกวักมรกตจะช่วยกวักเงิน กวักทอง กวักโชค กวักลาภ และสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านนะคะ ทำให้กิจการร้านค้านะคะ ของเราเนี่ยมีเงินมีทองไม่ขาดมือ ใครปลูกต้นนี้แล้วยิ่งถ้าออกดอกด้วยเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโชคดีนั่นเองมีลาภก้อนโตนะคะ วิธีดูแลง่ายๆ ต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้ที่อึดทนมากค่ะทุกท่าน เป็นอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์ป้อมชวนปลูกเหมือนกันว่าเป็นต้นไม้ที่เราหัดปลูก ต้นนี้นี่คือคุณอาของ ป้อมเขาให้มาแล้วป้อมก็เอามาหัดปลูกว่าเอ๊ะขยายพันธุ์ยังไงดูแลยังไงแล้วมันจะต้องอยู่ยังไงคือมันอยู่ในทุกสภาพอากาศเลยค่ะทุกท่าน คือจะทนแล้งก็ได้หรือจะน้ำเยอะก็ได้น้ำจะขังไม่ขังอยู่ได้ เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่มงคลดูแลง่ายมือใหม่ยังไงก็รอดนะคะ สภาพแสงเขาจะอยู่แสงน้อยแสงมากยังไงก็ได้ แต่ว่าเน้นอย่างหนึ่งถ้าแสงเยอะเกินไปหรือเอาไปวางไว้กลางแจ้งใบเขาจะไหม้นะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นต้นไม้ที่เหมาะกับสภาพอากาศ แสงประเภทลำไรอะค่ะ ปลูกในอาคารปลูกในบ้านเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะ ถ้าใครปลูกต้นกวักมรกตเนี่ยแล้วใบอวบ โชคดีนะ เพราะว่าความใส่ใจในต้นไม้ของเราเนี่ยคือต้นไม้พอเขาเติบโตนะคะ แล้วก็ อวบแข็งแรงต้นนี้ค่ะ มันก็จะถือว่าเป็นความใส่ใจของเราความโชคดีก็จะเข้ามาหาเรานั่นแหละ เพราะว่าแม้กระทั่งต้นไม้ที่เราปลูกเรายังใส่ใจ ฉะนั้นชีวิตหรือมุมอื่นๆของเราเราก็ใส่ใจเพิ่ม แล้วก็ในเรื่องของการแบบจัดวางการเสริมพลังงานนะคะ แนะนำค่ะให้ใช้ต้นกวักมรกตเนี่ยวางไว้บริเวณทางเข้าประตูหน้าบ้านประตูร้านค้าทางเข้านะคะ หรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ โต๊ะทำงานยิ่งดีค่ะ ใครที่เป็นแบบเจ้าของบ้านนะคะ แล้วมีโต๊ะทำงาน ต้นกวักมรกตแนะนำนะคะ ให้วางหน้าตรงนี้จะช่วยในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพการงานนั่นเองนะคะ เคยทำซีรีส์เรื่องกวักมรกตแยกไปแล้วว่า ประเทศอื่นๆ เช่นประเทศเกาหลีนะคะ เวลาที่ร้านค้ากิจการใดๆเปิดต้นไม้ต้นนี้ ถ้าเราใส่ใจ คนที่เปิดร้านใหม่ เปิดบริษัทใหม่ เขาจะยกต้นนี้ค่ะ เป็นแบบต้นใหญ่ๆเลยค่ะ ไปให้ แล้วก็วางเอาไว้ในบริเวณที่ทำงานกิจการร้านค้าที่กำลังเปิดใหม่ เพราะถือว่าเป็นต้นไม้ที่เรียกโชคมาให้เจ้าของกิจการนั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่ประเทศเราที่เชื่อนะ ประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็มีความเชื่อในด้านนี้เช่นกัน ต้นที่5ต้นนี้เรียกว่าต้นเศรษฐีเรือนในค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนในเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ต่างประเทศก็ปลูกกันเยอะมาก ซึ่งในประเภทเป็นไม้ฟอกอากาศเนี่ยคือฟอกอากาศได้ดีมาก คนโบราณเขาจะบอกว่าการป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาในบ้านนะคะ คือแบบพลังงานด้านมืดอ่ะ เขาก็จะป้องกันและเป็นต้นไม้ที่แบบว่า กันศาสตร์มืดอะไรประมาณนั้นนะคะ ที่เขาเชื่อกันมานะคะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นสิริมงคลในบ้านเนี่ยทำให้ในบ้านมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ เพราะว่าคำว่าเศรษฐีเรือนในนะคะ ก็คือคนที่ อยู่เรือนไหนเนี่ยคือต้นนี้อยู่เรือนไหนบ้านนั้นก็คือรวยนั่นเองนะคะ ชื่อต่างๆที่เป็นชื่อต้นไม้ที่เป็นมีความเป็นมงคลนะคะเขาจะดูลักษณะต้นไม้แล้วก็อย่างเศรษฐีเรือนในนะคะเวลาเราปลูกเนี่ยเราปลูกจากต้นเล็กๆแค่ต้นเดียวนะคะเขาจะค่อยๆแผ่ขยายออกเป็นพุ่มเป็นกอนะคะแน่นขึ้นแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นคือแผ่ขยายได้ง่ายแล้วในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์การดูดซับอากาศเนี่ยดีมากๆบ้านไหนปลูกการฟอกอากาศเขาดีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพออากาศภายในบ้านดีทุกคนก็ปลอดโรคปลอดภัยค่ะทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นฉะนั้นเราจึงเรียกเขาว่าไม้มงคลนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการดูแลต้นเศรษฐีเรือนในเขาเป็นประเภทต้นไม้เลื้อยที่เลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ทนทุกสภาพแวดล้อมนะคะเครื่องปลูกจะปลูกในน้ำก็ได้หรือจะปลูกในดินก็ได้นะคะ อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้แล้วก็ชอบแสงลำไรปลูกในร่มพอค่ะไม่ต้องออกแดดเวลาที่ถ้าใครปลูกในเครื่องปลูกแค่ดูค่ะว่าสภาพเครื่องปลูกเนี่ย เขาแห้งแล้วแล้วก็รดน้ำไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะต้นนี้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะหรือ ใครปลูกในน้ำก็สามารถเอาไปปลูกในน้ำได้ คือ5ประเภทอะค่ะที่แนะนำมาให้ทุกท่านปลูกอะ มีความเป็นมงคลและฟอกอากาศในตัว ก็จะสามารถตอบโจทย์ได้สำหรับคนที่ มีความต้องการทั้ง2ประเภทเลยว่าทั้งมงคลทั้งฟอกอากาศดีและปลูกในบ้านได้แสงไม่ต้องมากไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะแล้วปลูกได้ทุกจุดภายในบ้านนะคะแล้วก็ต้นเนี้ยค่ะคือเศรษฐีเรือนในนะคะแนะนำค่ะห้องนั่งเล่นริมหน้าต่างในบ้านนะคะทำเป็นไม้แขวนได้ ทำเป็นไม้แขวนได้ดีมากๆเลยแล้วก็แบบเก๋ๆอะค่ะเอาแขวนไว้มุมไหน ในสวนก็ได้นะคะในบริเวณภายในอาคารนะคะจุดไหนก็สามารถวางได้ สำหรับ5ต้นไม้มงคลดูดทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านเนี่ยที่นำมาฝากกันวันนี้นะคะก็คือความสวยงามที่เราเลือกเขามาเขาก็จะช่วยตกแต่งให้ภายในบ้านของเรานะคะภายในรั้วบ้านเราเนี่ย สวยขึ้นพอสวยขึ้นคนที่อยู่อะค่ะอารมณ์ดีค่ะพออารมณ์ดีพลังงานดีกำลังใจดีความเป็นมงคลหรือความสุขเนี่ยมันก็จะมีเกิดขึ้นภายในบ้านภายในรั้วบ้านของเรานั่นเองนะคะสิ่งสำคัญที่สุดในการปลูกต้นไม้มงคลไม่ใช่แค่การมีไว้เพื่อความเชื่ออย่างเดียวค่ะแต่คือการหมั่นดูแลเอาใจใส่เขาให้ดีเหมือนที่เราดูแลเงินทองของเราค่ะเพราะถ้าต้นไม้ของเราสมบูรณ์แข็งแรงงอกงามก็เชื่อว่าสิ่งดีๆค่ะจะเข้ามาสู่ชีวิตเรานั่นเองความรุ่งเรืองความมั่งคั่งที่จะเข้ามาสู่ในชีวิตเราก็เกิดจากการที่เราสร้างสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ให้มีความสมบูรณ์นั่นเอง ท่านใดที่กำลังปลูกต้นไหนมีอยู่ในลิสต์บ้างไหมคะ 5 ประเภทนี้นะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าปลูกต้นอะไรบ้าง มีปัญหาในการปลูกไหม ชอบต้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้มงคลที่ช่องป้อมชวนปลูกได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ที่รับชมคลิปทุกๆท่านเลยนะคะ ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่กับคอนเทนต์ดีๆสำหรับต้นไม้มงคลยอดนิยมค่ะ